สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่ช่อง YouTube Ford by Printzz อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ปินจะมานำเสนอนะคะ เป็นรถ Next Gen Wildtrak ค่ะ คันนี้นะคะเป็นแบบ สี่คูณสอง ค่ะ เป็นเครื่องยนต์แบบ Bi-Turbo นั่นเองค่ะ สีขาวมุกคันนี้นะคะ เราตกแต่งอุปกรณ์อย่างไรก่อนที่จะส่งมอบลูกค้าเรามาดูกันค่ะ ด้านหน้านะคะ เราเปลี่ยนกระจังหน้าค่ะ เป็น Ford Font Ford สีดำนะคะพร้อมด้วยไฟสิว สาม จุดตรงด้านบนนะคะ เพิ่มความสวยงามนะคะ ให้แก่รถเรามากยิ่งขึ้นค่ะ ตรงครอบไฟด้านหน้านะคะ ก็ติดเพิ่มนะคะ เพิ่มความสวยงามค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น body นะคะ เป็นคิ้วล้อนะคะ กันชนด้านหน้าค่ะ เป็นชุด Y นั่นเองค่ะ ชุดแต่ง Y นะคะ เปลี่ยนล้อใหม่ค่ะ เป็นล้อขนาด ยี่สิบ นะคะ ลายใหม่นะคะ แล้วก็ยางโอตานินะคะ อันนี้ราคายางราคาล้อนะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามนะคะ ราคาก่อนที่จะติดตั้งติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งกันก่อนได้นะคะ ว่าราคายางราคาล้อราคาเท่าไหร่นะคะ ในการเปลี่ยนชุดอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ สามารถสอบถามกันเข้ามาได้ก่อนที่จะ ซื้อรถหรือว่าตกแต่งอุปกรณ์ต่างๆนะคะ อันนี้ถ่ายให้ดูด้านหน้ากันนิดนึงค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นแบบ Bi-Turbo นะคะ ไฟจะเป็นไม่เป็น Matrix แอล อี ดี นะคะ เฉพาะ สี่คูณสี่ เท่านั้นถึงจะเป็น Matrix แอล อี ดี นะคะ คันนี้เป็น สี่คูณสอง ค่ะ ตัวรองท็อปนั่นเองค่ะ เรามาดูกันต่อเพิ่มเติมค่ะที่ล้อนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกลายมาเองได้ หรือว่าจะเลือกจากที่ศูนย์เราบริการก็ได้นะคะ เราบริการจัดหาให้ค่ะ จัดอุปกรณ์ตกแต่งให้นะคะ อันนี้ก็จะเพิ่มเป็นติดคิ้วกันสาดค่ะ ราวหลังคาที่มีอยู่แล้ว แล้วก็ติดฟิล์มเป็นอุปกรณ์มาตรฐานก่อนที่จะส่งมอบลูกค้าให้อยู่แล้วค่ะ เพิ่มนะคะเป็นครอบอ่าครอบฝาถังน้ำมันค่ะ เพิ่มความสวยงามค่ะ อันนี้ก็จะเป็น Wildtrak ซึ่งจะมี roll bar มาอยู่แล้วนะคะ มาจากเขาเรียกว่า sport bar มาจากโรงงานอยู่แล้วค่ะ ด้านหลังก็เช่นเคยค่ะ ก็จะมีพื้นที่นะคะที่เหยียบขึ้นท้ายกระบะนั่นเองค่ะ ติดนะคะ ครอบไฟท้ายกันเพิ่มต่อเสริมความหล่อให้รถกันต่อนิดนึงนะคะ แล้วก็มีสติกเกอร์ค่ะ หรือว่าเป็นอะคริลิกค่ะ ตรงฝาท้ายคำว่า Ranger อันนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าเป็นอะคริลิกหรือว่าจะเป็นสติกเกอร์ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ตรงกันชนด้านท้ายนะคะ มีมาให้แล้วนะคะ จะพร้อมด้วยเซ็นเซอร์ค่ะ พร้อมด้วยกล้องค่ะ ซ่อนอยู่ใต้โลโก้นั่นเองด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นสติกเกอร์นะคะสำหรับความสวยงามค่ะ แล้วก็กล้องอันนี้มีมาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ดูกันท้ายกระบะนิดนึงค่ะ ก็จะเพิ่มความบรรจุเพิ่มสวยอย่างไรนะคะ เรามาดูกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลายแม็กไลเนอร์ซิ่งมากับโรงงาน เช่นเดียวกันสำหรับในรุ่นของ Wildtrak Acrylic อันนี้ก็มาจากโรงงานนะคะ เป็นชื่อรุ่นนั่นเองค่ะ นี่เรามาถ่ายให้ดูด้านข้างกันอีกนิดนึงค่ะ ตกแต่งอุปกรณ์ล้อตัวนี้นะคะ off นะคะติดลบสิบค่ะ ก็จะลุ้นล้นเขาเรียกว่าล้นซุ้มออกมาอีกนิดนึงนะคะสำหรับแล้วแต่ลูกค้าท่านใดชื่นชอบเลย ลบศูนย์ลบสามารถติดต่อสอบถามได้ก่อนที่จะติดตั้งต่างๆนะคะ จะชอบแบบล้นแบบไม่ล้นหรือแบบพอดีกับตัวรถนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเข้าเดี๋ยวเราพาไปดูภายในกันบ้างดีกว่านะคะ ตรงที่เบ้าค่ะเบ้าถาดมือจับนะคะ อันนี้จะติดเป็นสติกเกอร์ใสนะคะ กันรอยเล็บข่วนต่างๆ อันนี้ก็สามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะติดเป็นแบบสติกเกอร์ใสหรือว่าจะเป็นถาด รองมือแบบสีดำนะคะ อันนี้มาดูภายในกันบ้างดีกว่าค่ะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ ภายในนะคะเบาะคู่หน้านะคะ ก็จะเป็นปรับไฟฟ้านั่นเองค่ะ แบบนี้เลยลายปั๊มเบาะต่างๆนะคะ ลายเย็บด้วยด้ายหนังก็จะเหมือนกันนะคะสำหรับ Wildtrak ทุกรุ่นก็จะเดินด้วยด้ายสีส้มค่ะ ไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารนะคะ หน้าจอ ที เอฟ ซี นะคะ ซึ่งเป็น มัลติฟังก์ชันแบบนี้เลยค่ะ ถ้าให้ดูความสวยงามนะคะ ภายในอ่าถ้าเกิดลูกค้าอยากดูภายในนะคะ ด้านบนนาต่างๆนะคะ ปั๊มลาย Wildtrak ตรงเบาะนะคะ เป็นแบบนี้นะคะก็ถ่ายให้ดูนะคะ พร้อมติดตั้งพวงมาลัยค่ะ หุ้มหนังนะคะ พร้อมด้วยรอยเย็บต่างๆแบบนี้นะคะกำลังจะเตรียมส่งมอบให้กับลูกค้าที่สั่งจองล่วงหน้าแล้วก็สั่งติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมด้วยนะคะ อันนี้สำหรับโปรโมชั่นต่างๆ ลูกค้าสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะคะ ในเดือนหรือว่าในราคาปรับใหม่ของปีหน้านี่ก็จะปรับเพิ่มขึ้นแล้วนะคะ อ่าของปี สองห้าหกห้า จะเป็น หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะเพิ่มขึ้นปรับเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ หากลูกค้าท่านใดชื่นชอบนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ปิ้นเลยค่ะ ศูนย์ แปด หก สาม สาม ห้า ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง เลยค่ะ ก่อนติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆ หรือโปรโมชั่นนะคะ การจัดเงื่อนไข จัดการจัดไฟแนนซ์ต่างๆนะคะ สอบถามกันเข้ามาได้ทุกอย่างเลยค่ะ วันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีค่ะ